วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2567 ผมกำลังนำเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพร อีกชนิดหนึ่ง ที่ ถ้าเกิดเรา ไป ห้างขายยาร้านขายยาจีนสมุนไพรโบราณเนี่ยเราจะ รู้ว่าตัวนี้เป็นฐานของ พืชสมุนไพรที่ใช้ในการทำ ยาแก้ไข้แก้ บำรุงธาตุอะไรต่างๆไอ้ตัวเนี้ยมันมีหลายชื่อมาก ภาษาใต้ก็เรียกดีปลีเชือก ภาษากลางก็เรียกว่า ดีปรี หรือมีชื่อว่าปาหนุนปะดงข้ออะไรตามถิ่นที่เรียกกันไป ลักษณะมันเป็นเถา คล้ายๆกับพริกไทย ไอ้ตัวเนี้ย ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กเพราะเมื่อก่อนที่ต้นขนุนที่ข้างบ้านมันจะมี ไอ้ดีปลีตัวเนี้ยซึ่ง อย่างที่บอกเขาก็เรียกว่าปลีปีเชือก ภาษาภาคใต้ พอหน้าแล้งเราก็เอาน้ำมาอาบตรงใต้ต้นขนุนเพื่อรดน้ำต้นไม้ด้วย สมัยก่อนมันกันดารมาก ไอ้ ดีปลีเชือกเนี่ยชอบอยู่ในที่ที่ไม่ชอบน้ำ ชอบอยู่ดินร่วน อย่าให้น้ำท่วมขัง ไอ้ต้นนี้ผมปลูกมาประมาณ 2-3 ปี ผมเอาไหลมันมาจาก บ้านของน้องสาว แล้วก็เอามาฝังไว้ที่ต้น มะฮอกกานี ผมตั้งใจว่าจะบริเวณต้นไม้ตรงนี้ผมจะเอาพริกไทยเอาไอ้ไม้เลื้อยพวกนี้ที่ขึ้น เอามาปลูก แล้วจะทำเป็นทางเดินเข้ามา อันนี้มีวัชพืชตัวอื่นขึ้นมาด้วยเดี๋ยวต้องตัดละ นี่คือ ลูกของมันลูกของดีปลี ต้นดีปลี ตอน ลูกอ่อนๆหรือว่ายังไม่สุกเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบนี้นี่ลักษณะต้นมัน น่าลักษณะลูกมันนี่คือใบ พอสุกมันจะกลายเป็นสีแดง ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเรา ทำผัดเผ็ดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรสชาติที่ต้องการเผ็ดร้อนเนี่ยเราจะ เอาตัวเนี้ยเข้าไปผสมกับเครื่องแกงหรือว่าผัดพริกอะไรต่างๆเอาดีปลีเชือกนี่เข้าไปใส่เพราะมันเป็นยา เป็นสมุนไพรที่บำรุงธาตุอย่างที่ผมบอก จริงๆแล้วมันสามารถที่จะมี สรรพคุณอย่างที่เขาว่ากันไว้ก็คือว่าในเชิงสมุนไพรเนี่ยเป็น ต้นตอต้นตำรับของไอ้ สมุนไพรที่ใช้ในการผสมกับน้ำมะนาวในการแก้เจ็บคอ หรือว่าแค่ลดเสมหะหรืออะไรต่างๆ ซึ่งมีคุณค่า มีอเนกอนันต์มาก ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย หรือขับฤดูของคุณผู้หญิง ในสมัยโบราณเขาก็ใช้ตัวเนี้ย แต่มันจะมีส่วนผสมที่หลากหลายว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว ลักษณะในการบำรุงธาตุเราต้องผสมกับอะไร ซึ่งอันนั้นเป็นดีเทลเป็นรายละเอียด ซึ่งผมคง ไม่ลงลึกไป นี่จะให้ดูว่า เนี่ยลูกของมัน มันจะออกมาตาม โคนใบแบบเนี้ย นี่มันขึ้นสูงไปต้นไม้ก็นี่ หน้าแล้งเนี่ยผมก็มันอยู่ใกล้กับลำคลองไส้ไก่ของผม นี่มันขึ้นสูงไปมากแล้ว หน้าแล้งผมก็จะเอาน้ำตักมา อาทิตย์นึงสักครั้งสองครั้งก็อยู่ได้ ลักษณะของ มันเนี่ยเป็นพืชที่น่าปลูกครับ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดมี ที่มีทางก็สามารถที่จะเอาไปใช้ อาหารประจำวันคนที่ชอบรสเผ็ดร้อนมันใช่รสที่ มันร้อน ในเชิงร้อน เพราะฉะนั้น ก็เอาไปปลูกติดบ้านไว้ เดี๋ยวผมคงพอมัน ไอ้เม็ดสุกผมต้องลองสมัยก่อนเนี่ยตอนสมัยคุณแม่มีชีวิตอยู่เนี่ยคุณแม่ทำอาหารเนี่ยก็ส่วนมากจะ ถ้ามีของเผ็ดเผ็ดร้อนๆเนี่ย ก็จะใช้พวกนี้เป็นส่วนประกอบแต่ปัจจุบันเนื่องจากวิถี ชีวิตไลฟ์สไตล์ในการกินมันเปลี่ยนไปเราไม่ได้ทำเองกันทุกมื้อ เราก็อาจจะลืมสิ่งของพวกนี้ไปแต่ผมพยายามที่จะ หวนกลับคืนมาเพื่อจะดึงกลับมาเพื่อจะใช้อันนี้เป็น สมุนไพรแล้วก็เป็น มีคุณค่าทางโภชนาการ ที่เราสมควรอนุรักษ์ไว้ นี่ปลูกไว้เนี่ยมันมีหญ้ารกแล้ว ผมเตรียมที่จะเอา พวกกาบมะพร้าวพวก มะพร้าวอ่อน เนี่ยผมเตรียมมาเพื่อจะเอามา ถมที่โคนแล้วก็จะเอา ปุ๋ยคอกออก มากลบ เพื่อให้ปุ๋ยมัน เพื่อเตรียมรับหน้าแล้งต่อไป นะครับก็วันนี้แนะนำให้รู้จักดีปลี พืชที่มีคุณค่าเนกอนันต์ซึ่งไม่กินพื้นที่ เราสามารถที่จะปลูกให้เลื้อยขึ้นไปต้นไม้สูงของเราได้ มันก็ไม่ได้ทำอันตราย กับต้นไม้ของเรา มันก็ขึ้นสูงต่อไปแต่ว่าข้างล่างเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์เอาไปปลูกที่อื่นโดยใช้ไหลของมันหรือว่าใช้ กิ่งของมันก้านของมันที่ออกมาเนี่ยเอาไปฝังดินโดยเฉพาะหน้าฝน นะครับ ก็ แนะนำให้รู้จัก นะครับ จบ ที่ เม็ดสวยๆของต้นดีปลี ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ